สวัสดีครับพี่น้องสู่ผู้สู่คนครับ มื้อนี้ก็มาพ้อกันหมู่ที่บ้านนี้เขาครับพี่น้อง พาพี่น้องมาลงหนองนะครับมื้อนี้ ครับ หนองบ้านมุงหอมเนาะ ครับบ้านมุงหอมครับ นี่ครับบรรยากาศครับพี่น้อง นะชมเมืองเด้อพี่น้องว่ามันสิหมานบ่
ต้องเบิ่ง
เป็นได้พอมื้อนี้ มันเป็นตามีปลาอยู่ครับนี่
จะเก่าให้กินเด้อล่ะท่านว่าพ่อลูกน้ำผู้มานำเด้อ
ครับ มันก็ต้องมีคือเก่าแล้วเนาะพอเนาะ
กันตัวแต่
ครับ นี่ครับพี่น้อง น้องกับบ่ใหญ่บ่น้อยครับพอดี รอชมครับพี่น้องว่ามันสิหมานบ่
แต่เบิ่งกัน
สิได้หมานปลาคอใหญ่อยู่บ่ครับพี่น้องมื้อนี้ชมเบิ่งครับ พอแล้วพี่น้องพอแล้ว ปลายังครับนี่
โอ้โหคือ
ปลาคอ ตึงบ่ครับ
บ่ทันปานใด
พอดีซ้ำหน่วยกล้วยนี่ติ
แม่นพอดี
ส้มพี่น้องส้ม
กำลัง
ยื่นมาเลยครับ
มันใหญ่พอนขึ้นเอ้า
เดี๋ยวพี่น้อง พอดีครับ อ่ะหมานมาแล้วพี่น้องหมานมาแล้ว ได้มาแล้วตัวหนึ่ง ส้มมึงอีกเด้อพี่น้อง ติดตามไปเรื่อยครับ
เนี่ย
นี่โอ้
ใส่ตัวนี้ตัวช่วยมี
อันใดครับมองบ่ครับ
แม่น
โอ้ยเดี๋ยว
บ่ต้องมุดยากเนาะครับตัวนี้
มีมองก่อนกลางมองก่อน
เป็นจังไดครับปลาคอใหญ่สู้แน่หรอบ่ครับ
เข้าหูอาบ่ะ เอากลางดอกฟังไว้เอา
สู้อยู่สู้อยู่
น้องเลิกไรเนาะ
เออเลิกไร
คนเหนียวละจะเอามา
เดี๋ยวติดตามมันดูพี่น้องเด้อ
ความลึก2 เมตรพุ่นได้นี่
เออเอากลางดอกฟังจะ
ตัวนี้ ปลาคอใหญ่ครับตัวนี้ ติดตามมันครับพี่น้อง
โอ้ยนี่นะนี่นะ
โอ้บ่ทันเห็นครับพี่น้อง แหมันกว้างหลายครับ <laughs> ทางผมก็ใส่หม่องครับพี่น้อง วันนี้หากินหลายทางครับ หากินหลายหลายอย่างเนาะอุปกรณ์เพิ่น ครับหากินหลายอย่างครับ ถึงหม่องถึงแหครับมื้อนี้ ตอนนี้หม่องเท่าไดเส้นครับอ้าย
5 เส้น
5 เส้นนี่ก็ตัวใหญ่เติบอยู่บ่ฮะ
ว่าใหญ่เติบแล้ว
<laughs> ใหญ่เติบเนาะ
มันเวลามันเกี่ยวมันเกี่ยวเขาได้ตัวใหญ่
ครับ นะดังส้มพี่น้องเด้อ ว่ามันสิมานบ่ครับมอง
ยัง
ส่วนแหเฮาก็
ไว้ก่อน
แซ่ไว้ซะก่อนครับ
เขาสูตรบ่เขาสูตรปลาคอ
เฮ้ยมองถือแล้วพี่น้องมองถือแล้ว
โอ้ยนี่
นี่ โอ้ พอหลุนอยู่พอหลุนอยู่
อืม
โอ้มองก็ถือปลาคอเนาะ
โอ้ย
ตัวใหญ่อยู่พี่น้องตัวใหญ่อยู่ ทีมขึ้นไปเลยนะครับ <laughs> ไปเก็บปลากันเด้อพี่น้องวันนี้ ฮะได้สองตัวแล้วพี่น้องเอ้ย นี่ครับตัวใหญ่เติบซ้ำในกล้วยนะครับ ฮะที่ตามมาอีกครับ ยาวๆเลยมื้อนี้ โอ้ มีแต่รุ่นนี่เนาะส่วนมาก โอ้ขอท่าพี่น้อง ได้สามตัวแล้วครับ ติดตามไปเรื่อยพี่น้องติดตามไปเรื่อย
ก็เหรียญมันหมดยาก
มานี่ครับตัวนึง
โอ้โหรุ่นใหญ่ เดี๋ยวถึงรอด
โอ้นี่พี่น้อง
กำลัง
สี่ตัวแล้วครับมีแต่รุ่นเดียวกันเลย รุ่นงามๆเลยพี่น้อง รุ่นงามๆเลยครับ รุ่นเดียวกันพี่น้อง
เดียวกัน
รุ่นเดียวกันครับ
ยังอยู่ตัวนี้
โอ้น้องนี่มีแต่ปลาคอตัวนี้
อ้าว
ให้เขากล้องกันแน่กล้องแน่จับได้จับปลาเนี่ย ถอดเสื้อกันมันจะคือ
โอ้น้องนี่มีแต่ปลาคอพี่น้องรุ่นเดียวกันเลย
โอ้ย มาเด้อพี่ดอก มาอยู่ครับมื้อนี้ ครับได้4-5ตัวครับคิดว่าบ่ต้มกระซ้อยแล้วพี่น้องเลย
โอ้เขากระปุกคน
มานอยู่ครับมานอยู่ครับ
อย่า
นะได้3-4ตัวแล้วพี่น้อง5ตัวครับ
ปลาดุกก็ได้อีกแล้ว
จะรุ่นซ้ำหน่วยกล้วยครับปลาดุกก็มีครับพี่น้อง
ได้อีกแล้วปลาดุกนี่
ปลาดุกก็ได้ครับ
พอเขากล่องกันบุกว่านะ
นี่ครับลงแป๊บเดียวได้นี่ครับ
สร้างภาพ
ลงแป๊บเดียวได้4-5ตัว6ตัวละ เป็นยังไงพอทั้งพุ่น
มือยูทูบเบอร์สร้างภาพอย่างเดียว
เมียดอยู่ที่ครับ ด่างใหญ่นะปลาคอใหญ่นั่น
เดี๋ยวยังเอาขึ้นจังน้อยเพิ่นจะเอาขึ้น
ให้มันเหยาซะก่อนเนาะ ครับให้มันเหยาซะก่อนครับด่างใหญ่
อารมณ์ดีครับดีถึง
หาติดตามเรื่อยๆพี่น้อง ติดตามเรื่อยๆครับ
เอาคนลงกันไม่ได้คอยติดกล่องกันได้ คนเป็นแค่แนวอ่ะสิ
วันนี้มาครับ
กินน้ำกินน้ำครับกินน้ำ
คนบ้านหน้า Channel นะครับพี่น้องนี่ครับ วันนี้ไฟ เสิร์ฟอย่างเดียวครับพี่น้องวันนี้ คือสิบ่ลงหนอง
เอาอีกแล้วเพิ่นทั้งพุ่น
บ้าลูก
โอ้ทั้งพุ่นนี่ล่ะพี่น้องพุ่น
ว้าวหันต้มปลาต้มใหญ่
เดี๋ยวไปเอากันได้อพี่น้องเด้อ ฮะมองอีกแล้วพี่น้องมองอีกแล้ว โอ้หมานครับน้องมองนะพ่อใหญ่ โอ้มาอีกแล้วพี่น้องโอ้ แต่ปลาคอครับพี่น้องล้วนเลย ตัวซ้ำหน่วยกล้วย หมานครับพี่น้องหมู่นี้หมาน ฮะเรื่อยๆครับ ติดตามเรื่อย
ได้นะ
จับปลาด้วยมือพี่น้องจับปลาด้วยมือพี่น้อง
มืออาชีพแต่ว่า
กินน้ำมาละ
แบบ
บ่มีแหบ่มีหยังครับจับเอาโลดนี่นะครับสุดยอดครับผม
มีนอกแหเลย
ได้อีหลี
โอ้ตัวบักใหญ่หนึ่ง
จกเอาโลดอยู่น้ำแก่ ตัวบักใหญ่
ถ้าเบิ่งนี่ล่ะ ถ้าเบิ่งตัวใหญ่นี่
โอ้โห โอ้ น่ะเห็นบ่
มันโดดความบ่ครับ
ใหญ่เด้อ
หามองแล้วบ่
โดดความมอง
โอ้ ตัวใหญ่นึงครับ บ่หัน บ่ทัน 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 บ่ทัน
โอ้ย มันเป็นหัวคน
ยังส่วนอยู่บ่พ่อ มันออกหรือบ่จักเนาะ
ตัวใหญ่นึงครับ โอ้ บ่ทันมัน
คือมันเหย้าโคโลอยู่นำมันน่ะบ่
โอ้โห นี่
นี่น่ะ
นี่ นี่
เอาง่ายแท้
เอามาอู้แห้งเถอะเว้ย ตกใจเบิด
โอ้ย ส่ำแขนเนาะ ตัวใหญ่นึง
มา มาอีก มา ไม่หอดมองพี่โลด
โอ้ย ใหญ่ดีพี่น้อง นี่ส่ำแขนครับ ส่ำแขนคนบ้านนาพี่น้อง
ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ
เอาบ่ได้เลย เอาบ่ได้ เอาหัน
อ่ะ ลองชมพี่น้อง ลองชมเบิ่ง
ตบหัว
มันบ่ตำแหพี่น้องเลย
มันบ่สุกหัวมาแหเว้ย
ครับ
ตำแห
พายงมน้ำฟังก็มีเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ ปลามันจะอยู่น้ำฟัง เพื่อฟังอยู่นี่เนาะ ไล่ออกจากฟังก่อน
ฮะ พ่อมันกำเลยรถนี่ มันกำบ่ได้อยู่หั่น
ลองดู มันคือเอายากเอาซ่าแต่ดี
เอ้า
มันแหใหญ่เนาะพี่น้อง แหใหญ่ครับ
มันต้องงมให้ยากแต่มัน
หักคอรถ
อ่ะ ยังอยู่พี่น้อง ยังอยู่อยู่ ครับ
อยู่ในแห
รอชมเบิ่งครับพี่น้อง รอชม
เอาไหม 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 เอามาโซ่ให้พี่น้องเบิ่งดู
เอาโซ่ดู โซ่ดู โซ่ดู
ทำไหนเอาเบิ่งดู
ตีน ตีน
เล่นได้ เขาบ่เห็นหี
เอามาโซ่ เอามาโซ่
เห็นหีจะเห็นหี
เอาเบิ่ง ถามเบิ่ง ได้มาแล้ว
ได้แล้วครับ
ได้แล้ว
เอาขึ้นมาโซ่ดูครับ มาโซ่ดู
โซ่พี่น้องเบิ่งดูบัดนี้
กำคอโซ่ดู
จะเห็นอีน่ะ
เอาขึ้นมาแหโลด มันสิหลุด
ตาโลด จะไว้สิกินบ่แห้ง
โอ้
ได้อยู่ ได้อยู่
ฮะ สมควรอยู่ครับ สมควรอยู่
ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ
โอ้ มีแต่รุ่นนี่เนาะ ปลาค่อเนาะ
พอดี พอดี
พอดีครับ พอดี
หลายตัวเลยหั่น มันตำหลายตัวอยู่ มันถืกแหตัวเดียว
อ่ะ บาน
ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อย
ๆ เออ มาคือเอาพี่น้อง หาอยู่ให้กิน
เออ นี่พี่น้อง
โอ้ จำเห็น
คนบ้านนา Channel พี่น้องเด้อ กระดุมไทบ้านนะครับ เบอร์นี้มาจอกันครับ มาจอยกันครับ
น้องนี่มีแต่ปลาค่อทั้งนั้นเลย นี่ครับ รุ่นพ่อเบิงเลย สวย
ไทบ้านไม่ได้เมื่อดอกเบอร์เลย
นะครับ
โอ้ ว่ามันสิ
โอ้ ตัวนั้นก็ใหญ่ ตัวนั้นก็ดี
ใหญ่คือกัน
เออ ใหญ่คือกัน
โอ้ นั่นก็ตัวใหญ่คือกัน โอ้ หมานแต่ตัวใหญ่เนาะ คนนี้เนาะ
หมาน
คนบ้านนานี่
คนหมาน คนหมาน
พี่น้องมาครบทีม หลายบ่เป็น
เป็น
เออย่างมั่ง ต้ม
ทางแหครับพี่น้องกันนี่
ว้าย
เหยื่อหลายครับ
เป็นส่วนเพิ่นแต่อยู่ เออ ค่อย
ฮะ เป็นได้ผลงาน
เดินไฟก่อน
ฮะ
สุดยอด สุดยอด
ไปรบกวนเลย
ในเรื่องอยู่พี่น้อง ในการอยู่ครับ มีแต่รุ่นพ่อเบิงเลย
เดี๋ยว เดี๋ยว
ที่เด็ดบ่
นี่แหละสมควรครับพี่น้อง เฮ็ดอยากเฮ็ดกินครับบัดนี้
บ่ทันอาหารเที่ยง
สิบ่ทันเที่ยงเนาะ ครับพี่น้อง ขึ้นมาเฮ็ดอยากเฮ็ดกินครับ